สวัสดีครับครูป๊อกสอนขับรถยนต์นะครับ วันนี้ครูป๊อกจะแนะนำในเรื่องของการที่เราหยุดรถแล้วจะขับเคลื่อนตัวออกไปนะครับ ในลักษณะของที่ว่าบริเวณนั้นเป็นที่ลาดชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานนะครับ หรืออ่าที่ลาดชันของห้างนะครับ หรือที่ลาดชันของภูเขานะครับ จะเป็นหลักการเดียวกันหมดเลยนะะเดี๋ยวดูครูป๊อกนะครับว่าทำไงนะะสมมติตอนนี้ครูป๊อกจะขยับรถนะ ไปจอดตรงที่ลาดชันก่อนนะครับ จะหยุดรถทำยังไงครับ เหยียบคลัตช์ให้สุดนะ เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วเหยียบเบรกเบาๆนะ เหยียบเบรกเบาๆนะ อย่าให้รถไหลกลับไปชนรถข้างหลังเขานะครับ สมมุติว่า ข้างหน้ามีรถติดอยู่นะครับ แล้วติดนานนะครับ ติดนาน ตอนนี้เหยียบทั้งคลัตช์เหยียบทั้งเบรกนะครับ จะทำให้เราเมื่อยได้นะ ก็จะทำยังไงดีล่ะ ไม่อยากให้เราเมื่อยก็คือ ปลดเป็นเกียร์ว่างนะ วิธีการปลดเป็นเกียร์ว่างคือ มือซ้ายจับที่หัวเกียร์นะครับ พอจับเสร็จปุ๊บแขนตั้งตรงนะ แขนอย่าบิดอย่าเอียงนะครับ แล้วก็ดึงหัวเกียร์ลงมานะ ตอนนี้เกียร์หนึ่งอยู่นะ ดึงหัวเกียร์ลงมาเบาๆนะปุ๊บนี่เป็นเกียร์ว่างแล้ว นะครับ เกียร์ว่างแล้วนะ ก็เมื่อเป็นเกียร์ว่างแล้วทำยังไง เท้าซ้ายที่เราเหยียบคลัตช์อยู่นะ ก็ปล่อยออกมาให้หมดได้เลยนะครับ แล้วเท้าซ้ายก็วางกับพื้นนะครับ จะได้ไม่เมื่อยนะอ่ะตอนนี้เหลือเท้าขวา เท้าขวายังคงต้องเหยียบเบรกอยู่นะ เพราะอะไร เพราะถ้าไม่เหยียบเบรกตรงนี้เป็นที่ลาดชัน เราเผลอปล่อยเบรกมาปุ๊บเนี่ย รถจะไหลเลยนะครับ และถ้าเหยียบเบรกนานๆ รถข้างหน้าไม่ขยับก็จะเมื่อยได้อ่ะจะทำยังไงดีล่ะ เราก็ต้องดึงเบรกมือนะครับ นี่คือเบรกมือนะครับ การดึงเบรกมือนะครับ คือการยึดล้อหลัง ใต้เบรกมือข้างล่างเนี่ยนะครับ จะมีลวดสลิงสองเส้น ก็คือสายเบรกนั่นแหละครับ มีลวดสลิงสองเส้นนะ เส้นหนึ่งไปยึดล้อหลังด้านซ้าย เส้นหนึ่งไปยึดล้อหลังด้านขวานะครับ ดึงมากนะครับ ลวดสลิงก็ไปยึดกับผ้าเบรกให้ไปติดกับจานเบรกแน่นนะครับ รถก็จะไม่ไหลนะ วิธีการดึงนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดวิธีไหน เอาวิธีแรก วิธีแรกนะครับ ที่คนส่วนมากจะทำนะก็คือ ดึงมาได้เลยนะครับ ดึงมาได้เลยนะ แต่วิธีนี้จะมีเสียงดังที่เกิดจากตัวล็อกนะครับ ไปรูดกับฟันเฟือง นะครับ ของระบบของเบรกมือนะครับ จะมีเสียงดังนะ ลองฟังเสียงดูนะครับ อ่าเนี่ยจะมีเสียงดังขึ้น นะครับ ก็พอดึงเสร็จปุ๊บ เราก็ปล่อยเท้าขวาออกมาจาก แป้นเบรกได้เลยนะครับ นี่คือการดึงเบรกมือนะ เสียงจะดังขึ้นมานะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะอ่ะส่วนส่วนครูป๊อกจะบอกวิธีการนำเบรก มือลงเลยนะครับ จะทำยังไงนะครับ สมมุติลองกดปุ่มดูเนี่ยถ้ากดปุ่มแล้วเนี่ย ปุ่มเนี่ยปุ่มล็อกตัวเนี้ยมันไม่ บุ๋มลงไปนะครับ ก็ให้ทำยังไง ให้ดึงนะครับ ดึง นะครับเบรกมือขึ้นมานะดึงตัวคันเบรกตัวนี้ขึ้นมานะแล้วกดปุ่มอ่า เห็นนะ ปุ่มก็จะบุ๋มเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็นำลงไป นี่คือเวลานำเบรกมือลงนะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับส่วนวิธีที่สองทำยังไงครับวิธีที่สองเนี่ยหลายคนก็จะทำแบบนี้ทำยังไงกดปุ่มก่อน กดปุ่มก่อนนะแล้วดึงขึ้นวิธีนี้ เสียงจะไม่ดังเพราะ การที่เรากดปุ่มไปตรงนี้นะก็คือเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกนะครับปลดล็อกออกมาจากฟันเฟืองของระบบเบรกมือ จึงไม่มีเสียงดังนะครับแต่วิธีนี้นะครับจะเวลาเราดึงนะ ต้องใช้แรงเยอะหน่อยเพราะอะไรเพราะเราไปดึงสายเบรกก็คือลวดสลิงโดยตรงเลยนะครับจะรู้สึกว่าตึงๆมือนิดนึงนะอ่ะพอพอเราเห็นว่าเราดึงแค่นี้ประมาณแค่นี้ก่อน รถไม่น่าจะไหลลงแล้วแล้วก็ ปล่อยปล่อยปุ่มล็อกมานะครับปุ๊บอ่า แล้วลองปล่อยเท้าขวาออกมาจากเบรกนะครับแป้นเบรกดูนะไม่ไหลก็โอเคแต่ถ้าสมมติขึ้นมาว่า ปล่อยเท้าขวาออกมาแล้วรถไหลทำไง ขั้นตอนต่อไปก็ ไม่ต้องกดปุ่มแล้วดึงขึ้นมาได้เลยนะครับให้ตัวล็อกทำงานนะอาจจะสักหนึ่งล็อกหรือสองล็อกก็ได้นะครับแล้วแต่ว่ารถไหลมากหรือไหลน้อยนะครับนี่ก็คือ รถหยุดแล้วถ้าติดนานๆนะก็ดึงเบรกมือได้ก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบคลัตช์ไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกนะติดนานๆเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่สมมติว่าตอนนี้รถข้างหน้าเขาขยับแล้วเราจะต้องขยับไปข้างหน้า ตรงนี้แหละที่หลายคนจะพะวงหรือกลัวกันกลัวยังไงกลัวว่ารถของเราเนี่ยจะไหลไปชนรถคันข้างหลังเขานะครับ นะครับวิธีการนะ จะเป็นดังนี้นะครับก็คือ ใช้เท้าขวาแล้วเนี่ยเหยียบ แป้นเบรกลงไปก่อนนะบางคนบอกต้องเหยียบเยอะไหม ครูบอกว่าเหยียบประมาณครึ่งนึงก่อนแล้วกันแต่ถ้าไม่แน่ใจเหยียบไปให้ แน่นเลยก็ได้เหยียบไปให้ สุดเลยก็ได้แต่เราอาจจะเมื่อยหน่อยนึงนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้รถลงไหลลงไปชนรถข้างหลังเขานะอ่ะพอเหยียบเบรกปุ๊บทำไงต่อ ปลดเบรกมือนะกดเลยนะ ถ้ากดแล้ว ปุ่มล็อกมันไม่บุ๋มลงไปนะ ดึงขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยดึงด้ามด้ามเบรกตัวนี้ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็กดปุ่มอ่าลงแล้วนะครับเบรกต้องเหยียบอยู่นะเพราะตอนนี้ เบรกมือถูกนำลงมาแล้วนะครับไม่ได้ยึดล้อหลังแล้วนะเราจึงต้องใช้เท้าขวาเนี่ย เหยียบที่แป้นเบรกไว้อ่ะแล้วทำไงต่อ เหยียบค้างที่สุดนะครับเหยียบค้างที่สุดปุ๊บเข้าเกียร์หนึ่งนะ มือนะครับจับที่หัวเกียร์ตรงนี้นะแขนตั้งตรงนะ เข้าเกียร์หนึ่งนะทำไมต้องเข้าเกียร์หนึ่งเพราะเกียร์หนึ่งเป็นเกียร์ที่รถมีกำลังมากที่สุด นะครับเกียร์หนึ่งเป็นรถที่มีเกียร์กำลังเกียร์ กำลังมากที่สุดเลยนะครับก็ สมมติครูป๊อกสมมุติว่าเกียร์หนึ่งของคันนี้นะมีหนึ่งร้อยแรงม้านะครับสมมติไปก่อนนะหนึ่งร้อยแรงม้าก็ นะครับว่างซ้ายขึ้นนี่คือเกียร์หนึ่งนะอ่าแล้วก็มือก็มาจับพวงมาลัยนะครับทำยังไงต่อ หลายคนปล่อยผิดวิธี ปล่อยผิดวิธีทำไงครับ ปล่อยโดยยกเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรกก่อนปุ๊บนี่รถไหลเลยนะ พอรถไหลเลยปุ๊บตกใจเหยียบคันเร่ง ก็ไม่ไปครับ รถก็ไม่ขยับขึ้นไป แถมถอยหลังกลับไปอาจจะชนรถข้างหลังได้ เพราะอะไรรถถอยหลังลงไป เพราะหนึ่ง ตรงนี้เป็นที่ลาดชันนะครับ และเราได้เหยียบคลัตช์ลงไปสุดด้วย เพราะการเหยียบคลัตช์ลงไปสุดเนี่ยก็คือการตัดกำลังของรถ สมมติว่ารถคันนี้มีหนึ่งร้อยแรงม้า เกียร์หนึ่งมีหนึ่งร้อยแรงม้านะ เหยียบคลัตช์ลงไปสุดกำลังเหลือศูนย์เลย ถ้าเหยียบคลัตช์ลงไปสุดกำลังเหลือศูนย์เลยนะครับ หรือเปรียบเทียบอย่างหนึ่งคือเหยียบคลัตช์ลงไปสุด ก็เปรียบเป็นเสมือนกับเป็นเกียร์ว่างนั่นเอง เมื่อเป็นเกียร์ว่างแล้วเหยียบคันเร่งรถก็ไม่พุ่งรถก็ไม่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยเบรกก่อนไม่ได้นะ ต้องปล่อยอะไรก่อน ปล่อยคลัตช์ก่อนเอาวิธีการปล่อยคลัตช์ที่ถูกต้องนะ ไม่ให้ใช้ปลายเท้าของเท้าซ้ายนะ ไม่ให้งัดขึ้นมานะ เพราะการใช้ปลายเท้างัดขึ้นมาเนี่ยบางทีเราปล่อยออกมาเร็วเกินไปเนี่ยรถอาจจะกระตุกระดับได้ วิธีการปล่อยคลัตช์ที่ถูกต้องคือยกทั้งเท้านะ ยกทั้งเท้าขึ้นมาอย่างช้าๆ ยกขึ้นมาอย่างช้าๆ ยกขึ้นมาอย่างช้าๆเรื่อยจนนะครับ จนรถมันสั่นปานกลางนะครับ สังเกตรถได้เลย รถมันสั่นปานกลางเป็นไง ตัวรถมันจะโค้งโค้งโค้งๆน่ะนะครับ อย่าโค้งมากนะ โค้งมากเนี่ยรถอาจจะดับได้เพราะเราปล่อยคลัตช์ออกมาเยอะ ปล่อยกำลังออกมาเยอะนั่นเองนะครับ ครูป๊อกเปรียบเทียบว่าการปล่อยคลัตช์ออกมานะ หลังจากที่เหยียบคลัตช์ลงไปสุดนะ การปล่อยคลัตช์ออกมาก็เหมือนกับปล่อยแรงม้าออกมาทีละตัวนะครับ ปล่อยม้าออกมาหนึ่งตัว สองตัว สามตัว จนรถสั่นปานกลางก็คือเปรียบเทียบนะ ปล่อยออกมาห้าสิบแรงม้าอ่ะพอปล่อยมาห้าสิบแรงม้าม้าออกมาต้องห้าสิบตัวแล้ว รถสั่นปานกลางแล้ว ตัวรถมันโค้งๆแล้ว แต่ทำไมทำไมรถถึงไม่เคลื่อนตัว เพราะเราเหยียบเบรกอยู่ไงนะครับ พอเราเหยียบเบรกอยู่ปุ๊บ รถมันก็เลยยังไม่ขยับขึ้นไปนะครับ พอเราปล่อยคลัตช์ออกมาครึ่งนึงนะครับ ห้าสิบแรงม้านะ เท้าซ้ายต้องหยุดนิ่งไว้เท่านั้นนะ อย่าปล่อยขยับมาอีกนะครับ ที่ต้องขยับก็คือเท้าขวานี่แหละ ยกออกมาจากแป้นเบรกเลยนะนะครับ พอยกออกมาจากแป้นเบรกปุ๊บ ถ้ารถคันนี้ไม่บรรทุกของหนักมาก พอเท้าขวานะครับ ใช้ปลายเท้านะ ยกออกมาจากแป้นเบรกนะปุ๊บเนี่ยรถก็จะขึ้นเลยครับ ลองสังเกตดูข้างหน้าสิครับ รถก็จะขึ้นเลยนะครับ ขึ้นไปเลยนะ เห็นไหมถ้าถ้าข้างหน้ารถเขาไปอย่างต่อเนื่องนะ เราก็รักษาเท้าซ้ายไว้เท่านี้ รถก็จะขึ้นได้เลยนะ แต่ถ้าสมมุติขึ้นมาว่า พอเริ่มชันขึ้นมาปุ๊บ รถไม่ขึ้นนะ เราต้องเหยียบคันเร่งช่วยนิดนึงนะ แล้วปล่อยคลัตช์นะก็จะลงไปได้เลยนะอ่ะแต่สมมุติใหม่ สมมติว่าตอนนี้รถหยุดนะ ข้างหน้าหยุดเราหยุดบ้างนะ เหยียบคลัตช์ปุ๊บ เหยียบเบรกปุ๊บ อ่า เนี่ยครูป๊อกจะสมมุติว่ารถหยุดอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่ารถข้างหน้าติดนะครับ เราก็ต้องหยุดตามรถข้างหน้านะ แต่อีกกรณีนี้ที่ครูป๊อกจะบอกคือ สมมติเมื่อกี้นี้ปล่อยคลัตช์ออกมาครึ่งหนึ่งนะ รถสั่นปานกลางนะ เหมือนกับว่าม้าออกมาห้าสิบตัวนะ แล้วหยุดเท้าซ้ายนิ่งไว้นะ แล้วเท้าขวาเรายกออกมาจากแป้นเบรกนะ โดยปกติถ้ารถไม่บรรทุกของหนักนะ รถก็จะขึ้นไปได้เลย แต่ถ้าตอนนี้รถบรรทุกของหนัก ยกเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรก แล้วรถมันไม่ขึ้นทำไง หรือรถมันไหลลงไปเล็กน้อยทำไง ก็ ให้ทำอย่างนี้นะอ่ะย้อนกลับไปใหม่นะปล่อยคลัตช์ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วหยุดไปนะเท้าขวาเราต้องยกเลยนะเท้าขวายกปุ๊บ พอยกปุ๊บรถไม่ขึ้นทำไงนะครับรถอาจจะหยุดนิ่งเลยก็ได้หรือรถอาจจะไหลลงไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรให้เท้าขวารีบนะเท้าขวารีบตวัดนะรีบตวัดไปที่แป้นคันเร่งแต่อย่ากดคันเร่งเยอะนะถ้ากดคันเร่งเยอะไปเดี๋ยวพุ่งไปชนรถข้างหน้ากดคันเร่งนิดนึงนะกดคันเร่งนิดนึงปุ๊บแล้วถ้ากดคันเร่งนิดนึงปุ๊บมันยังไม่ขึ้นอีกคลัตช์ปล่อยมานิดนึงเมื่อกี้ปล่อยมาห้าสิบแรงม้าปล่อยมานิดนึงเป็นห้าสิบห้าก็ได้หรือหกสิบก็ได้แต่แค่นั้นพอน่าจะปล่อยคลัตช์เยอะเดี๋ยวรถกระตุกหนักรถจะค่อยๆขึ้นไปเองนะครับนี่ขึ้นไปแล้วนะอ่าพอขึ้นไปแล้วรถสายตามองไปข้างหน้าด้วยนะเผื่อรถข้างหน้าเขาหยุดพอดีนะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สูงนะครับข้างหน้าเขาเป็นที่ต่ำนะถ้าเราเร่งเยอะเกินไปอาจจะพุ่งไปชนท้ายรถเขาได้เพราะถ้าเผื่อรถข้างหน้าเขาหยุดพอดีนะอ่าเวลาลงทำงานเหยียบคลัตช์นะเหยียบคลัตช์สุดแล้วเหยียบเบรกเบาๆค่อยๆเลี้ยงรถลงไปอย่างเบาๆนะครับเลี้ยงรถไปอย่างเบาๆนะจะได้ไม่ไปชนรถคันหน้านะครับนี่คือวิธีการขับรถเคลื่อนตัวหลังจากที่รถหยุดนิ่ง นะครับ ในทางลาดชันนะครับก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเผื่ออาจจะง่ายนะครับ นะครับถ้าคลิปนี้นะครับดีนะก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูป๊อกด้วยนะครับและติดตามครูป๊อกในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ